สวัสดีค่ะ ภาษาไทยวันนี้เราก็จะเรียนต่อจากตอนที่แล้วนะคะ เราจับใจความเรื่องของกลอนการจากบ้านไทยตอนที่1ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การอ่านเพิ่มเติมเรื่องเรือนไทย แล้วก็ การฝึกอ่านร้อยกรองที่เป็น กาพย์ยานี11 แล้วก็กลอน8นะคะ เราก็จะได้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรือนไทย4ภาค ความเป็นมา จะทบทวนเรื่องคำสันธานและคำอุทานให้นิดหน่อยด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ มาเรียนเลยลูก เรือนไทยนะคะ อยู่ในหนังสือนะคะ เปิดเจอไหมลูก อยู่ในหนังสือท้ายบทเนาะ เรือนไทยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกัน ทำไมถึงต้องแตกต่างกัน เพราะอะไร พอจะเดาออกไหมคะ เพราะสภาพ อากาศถูกไหมคะ สภาพอากาศของแต่ละภูมิภาคในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน และภูมิปัญญาของบรรพชนไทยเนี่ยก็จะต้องสร้างที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม อากาศเป็นอย่างไร ภูมิประเทศเป็นอย่างไร เรือนไทยก็เลยจะมีลักษณะ แตกต่างกันไป นะคะ แต่รูปลักษณ์ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นเรือนไทยมีจั่ว มีหลายหลัง มีการเชื่อมระเบียงไว้ด้วยกัน เป็นลักษณะของหมู่เรือนเพื่อที่จะได้อยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ สังคมโบราณเนี่ยจะอยู่เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ปู่กับย่ามีลูกก็จะแต่งงาน ปลูกเรือนเพิ่ม ปลูกเรือนเพิ่ม แล้วก็เชื่อมต่อกัน นะคะ มีลักษณะคล้ายๆกันดังต่อไปนี้ ในแต่ละภาคก็จะมีการสร้างที่แตกต่าง ซึ่งครูได้บอกไปแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะของสภาพอากาศ ดูตัวแรกค่ะ เรือนไทยภาคเหนือค่ะ รูปทรงจะเป็นศิลปะแบบล้านนา เป็นหลังคาทรงหน้าจั่วนี่แหละ คล้ายๆกับเรือนภาคกลาง แต่จั่วจะแบนๆกว่า นะคะ งุ้มๆกว่า แล้วก็ส่วนสำคัญคือจะต้องมีสัญลักษณ์บนหัวจั่วที่เรียกว่ากาแล เป็นเหมือนกับกากบาทไขว้นะคะ ซึ่งเป็นศิลปะของมอญพม่า ใต้ถุนเรือนค่อนข้างจะต่ำ บานหน้าต่างทั้งเล็กและแคบ เป็นเพราะอะไร เพราะภาคเหนืออากาศมัน หนาว นะคะ ทำหน้าต่างสูง จั่วสูง ลมก็เข้า มันก็จะหนาว เพราะฉะนั้นเรือนไทยภาคเหนือก็จะเป็นลักษณะงุ้ม นะคะ ปิด อันที่สองค่ะ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน โครงสร้างจะใช้ไม้จริงๆ ไม้จริงก็คือไม้แข็งๆ หลังคาจะไม่มีกันสาดเพราะฝนตกในภาคอีสานเนี่ยน้อย แล้วก็มักจะสร้างยุ้งฉางไว้ใกล้ๆกับเรือน ส่วนใต้ถุนก็จะเป็นพื้นที่การใช้สอย เช่นเป็นคอกสัตว์ เป็นที่ทอผ้า เป็นที่เก็บข้าวของอุปกรณ์การทำการเกษตร นะคะ เพราะว่าใต้ถุนเรือนเนี่ยน้ำมันไม่ท่วมหรอกเก็บอะไรก็ได้หมด มาเรือนไทยภาคกลางค่ะ จะมีลักษณะเป็นเรือนชั้นเดียวสร้างด้วยไม้ ไม้จริงๆเหมือนกัน มีหลังคาจั่วสูง มีกันสาดเพราะมีฝนแล้วมีอากาศร้อน จั่วก็ต้องสูงหน่อย ใต้ถุนยกพื้นสูงค่ะ กันน้ำท่วมได้ด้วย ใต้ถุนเรือนก็จะไม่เก็บอะไรไว้เหมือนกับเรือนภาคอีสาน เพราะภาคกลางเนี่ยจะมีการ เจอกับปัญหาน้ำท่วม เพราะฉะนั้นใต้ถุนเรือนก็จะเป็นเสาเฉยๆนะคะ นิยมสร้างบ้านด้วยไม้สัก แล้วก็อุบายอีกชนิดหนึ่งของคนเรือนภาคกลางคือ เรือนไทยถอดประกอบน็อกดาวน์ได้ด้วย นะคะ เรือนไทยจะไม่มีการใช้ตะปูตอกนะคะ เขาจะมีเดือยกับดุมเพื่อที่จะทำให้เรือนมันประกบเข้า บล็อกหรือเข้าล็อก เป็นลักษณะเหมือนน็อกดาวน์โบราณ อันนั้นเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ อีกชนิดหนึ่งก็คือเรือนไทยภาคใต้ ชาวไทยมุสลิมได้รับอิทธิพลมาจากมาเลเซีย นะ แล้วก็จะเป็นเรือนแฝด หลังคาทรงสูง ลาดชันมาก เพราะที่นี่ฝนตกบ่อยๆ ชายหลังคาเนี่ยคลุมถึงบันได งุ้มลงไปมากค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำที่ฝนตก หลายๆเดือนในภาคใต้เนี่ยไม่ทำให้เรือนเสียหาย ให้น้ำมันไหลไปให้หมด ชาวไทยพุทธนิยมสร้างเรือนไทยแบบภาคกลาง แล้วก็จะใช้ไม้จริงนะคะ ไม้จริงก็คือไม้ที่เป็น ไม้แข็งๆกันมอดกันปลวกกินได้ด้วย แล้วเรือนภาคใต้เนี่ยเขาจะลงหลุมได้ด้วยเสาปูนนะคะ เสาปูน เพราะที่เขาชื้นมาก ฝนตกบ่อย เรือนของเขาเนี่ยยกได้ด้วยนะคะทีนี้ลองไปดูของจริงครูค้นรูปมาให้ดูด้วยตัวอย่าง ตัวแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นเรือนภาคใต้ค่ะ เห็นไหมคะ หลังคาจะโค้งงุ้มๆหน่อย เพราะว่าฝนจะตกมาก นะคะ ฝนจะตกมาก บันไดก็จะไม่ชันเหมือนเรือนภาคกลาง แล้วก็จะไม่สูงมากด้วย ตัวที่สองเป็นเรือนภาคกลาง เห็นไหมคะ เห็นความสูงของมันไหม มีบันไดตั้ง2สเต็ป เพราะเรือนภาคกลางเนี่ยจะป้องกันน้ำท่วมได้ด้วย ภาคใต้เนี่ย ฝนตกเยอะก็จริง แต่ที่มันเป็นที่ลาดชัน เพราะฉะนั้นน้ำจะไม่ท่วม ต่อไปเป็นเรือนภาคเหนือค่ะสัญลักษณ์คือกาแล เห็นไหมคะ เรือนภาคเหนือก็จะทรงงุ้มงุ้มคุ้มคุ้ม เพื่อ ป้องกันไม่ให้อากาศหนาวเนี่ยเข้าไปในตัวเรือนได้ ส่วนเรือนภาคอีสานจะมีลักษณะ แตกต่างไปนิดนึงคือจะไม่ได้สูงมากบันไดก็จะไม่หลายชั้นมากใต้ถุนเนี่ยมีพื้นที่ จะทอผ้าจะเก็บข้าวเก็บของได้ทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างจากเรือนจริงๆนักเรียนค้นหาดูได้ใน YouTube นะคะครูก็ได้มาจาก Google นี่แหละเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง ต่อไป ตรงนี้ ในทุกบทนักเรียนต้องอ่านนะคะคุณครูมีสิทธิ์จะเอาไปออกได้ ในบทนี้ ครูเอามาให้ดูเพราะว่ามันมีคำหลายคำที่เป็นคำใหม่ เช่นคำนี้อ่านว่าอะไรคะ กัน ละ ยา นะ มิตร แบบนี้เขาเรียกว่าการเขียนคำอ่านเห็นไหมคะ อ่านว่ากันก็กันนอนหนูสะกดอ่านว่าละก็ลอละสระอะ ยาก็สระอานะก็สระอะมิตรก็มออิดอมิตรอย่างนี้เรียกว่าการเขียน คำอ่าน กัลยาณมิตรแปลว่าอะไรออกข้อสอบบ่อยแปลว่ามิตรที่ดี นี่สัญลักษณ์ของอะไรคะกาแลภาคเหนือเป็นแผ่นไม้สี่เหลี่ยมแกะสลักสวยงามนะคะ ข้ามมาคำนี้เลยนอกนั้นไปหาอ่านเองคำนี้อ่านว่าอะไรคะจักรวาล อ่านว่าจักรวาล เป็นเทือกเขาในนิยายเป็นกำแพงล้อมรอบโลกและเป็นเขตกั้นแสงสว่างกับความร้อน เป็นภูเขาในหิมพานต์เขาเรียกว่าเขาจักรวาล ใหญ่โตสูงใหญ่มาก ชิงชันชิงชันเป็นชื่อต้นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งนะคะแกนสีแดงเข้มเอามาปลูกบ้านแล้วจะได้ไม้ที่แข็งแรง ทักษิณคือทิศใต้ บันบุรีเป็นไม้ดอกชนิดหนึ่งเป็นพุ่มเลื้อยค่ะ บูรพาเห็นไหมคะอ่านว่าบูก็บอสระอูรออะระพออาภาคือทิศตะวันออก ปะรำอันนี้เวลาเขียนก็เขียนปกตินะคะเขียนแยกกันปออะปะ ขีดรออำรำ นะ อ่านเองนะคะตรงนี้ครูฝากด้วยนะ อ๋อมีคำนี้ค่ะหน้าต่อไปมีคำนี้ อ่านว่าสริงคาร สริงคารก็คือ ทรัพย์สมบัติที่ทำให้เกิดจากความรัก สริงคารสร้อยแหวนเงินทองประมาณนี้นะคะ มีอีกคำหนึ่งค่ะอันนี้อ่านได้สองแบบ สมานฉันท์กับสมานฉันท์ อ่านอย่างไหนก็ได้นะคะอ่านอย่างไหนก็ได้เวลาเขียนคำอ่านนักเรียนเขียนได้2แบบตามนี้นะคะถูกหมดนะคะไม่ผิดเนาะ ตรงนี้ต้องอ่านเองเนาะฝึกอ่านด้วยนะคะ ต่อไป ทบทวนค่ะเรื่องของคำเชื่อมหรือคำสันธานที่เราเรียนไปแล้ว คำสันธานที่เราเรียนไปแล้วคือคำที่ใช้เชื่อม แต่ที่เราเรียนไปก็คือเรื่องของการเชื่อมประโยคความรวม แต่คราวนี้การเชื่อมของคำสันธานไม่ใช่เฉพาะกับประโยคความรวม เชื่อมประโยคที่เป็นประโยคความย่อยๆ2อันก็ได้ หรือเชื่อมคำเฉยๆก็ได้เช่น พ่อกับแม่ เป็นคณะกรรมการจัดงาน นะคะอย่างนี้ก็เป็นประโยคความรวม รวมแบบไหนรวมแบบคล้อยตามกันจำได้ใช่ไหมคะ ผมและน้องพาคุณย่าไปประรำพิธีคล้อยตามกันเห็นไหมคะกับ และเป็นความคล้อยตามกัน ตัวอย่างที่3ผมชอบให้น้องกินผักคำว่าให้เป็นการเชื่อมระหว่างคำว่าชอบชอบอะไร ชอบน้องกินผัก เป็นการเชื่อมประโยคเหมือนกัน แต่อย่างนี้ เรียกว่าเป็นความขยายมากกว่าที่จะเป็นความรวม นะคะ ผมปฏิเสธว่าไม่ได้ชื่อพลายงาม คำว่าว่าเป็นการเชื่อมระหว่างประโยคแรกคือปฏิเสธกับไม่ได้ชื่อพลายงาม ใช้ตัวนี้เชื่อมนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปสนใจอีกคำว่าอนุประโยคหรอกมันคือประโยคย่อยๆนั่นเอง พ่อดีใจที่เข้าร่วมพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ คำว่าที่เป็นประพันธสรรพนามหรือเป็นสันธานเชื่อมได้หน้าที่หลายหน้าที่มาก สามารถเชื่อมประโยคใหญ่กับประโยคเล็กว่าพ่อดีใจดีใจอะไรที่ร่วมพิธี นะคะ ลมพัดแรงมากจน นี่ก็ความเชื่อม เป็นลักษณะของเหตุกับผลนะคะแบบที่4จำได้ไหมคะ โครงการซึ่งพวกเราช่วยกันคิดเสร็จสมบูรณ์แล้วอันนี้เป็นลักษณะของประโยคความ ซ้อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนนะคะ3แบบ3ชนิด ซึ่งก็ใช้คำเชื่อมได้เหมือนกัน เพราะจำได้ไหมเพราะเป็นความเชื่อมที่เป็นเหตุกับ ผล ส่วนคำว่าแต่เป็นความเชื่อมแบบอะไรคะขัดแย้งคำเชื่อมคำว่าหรือเป็นแบบไหนคะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เห็นไหมคะ ต่อไป ทบทวนค่ะเรื่องคำอุทานคำอุทานที่เราเรียนไปแล้วเป็นคำที่เปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก นะเขาเรียกว่าอุทานแสดงความรู้สึก เช่นคำว่าว้ายตายแล้ว เฮ้อสอบกี่ทีก็ตกเอ๊ะไม่ตายอ๋อฝันไปโอ้โห อันนี้ชื่นชมชัยโยดีใจ กับอีกชนิดหนึ่ง เราเรียกมันว่าอุทานเสริมบท จำได้ไหมลูก อุทานเสริมบทเช่นเสื้อแสง วัดวาอารามผมเผ้า กางกุ้งกางเกงขอบอกขอบใจ อะไรอ่ะ อุ๊ยตายวะ อะไรนะ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลา อย่างนี้นะคะเราเรียกว่าอุทานเสริมบท เดี๋ยวจะมีงานที่ต้องใช้คำอุทาน เข้าไปใส่ แต่น่าจะเป็นคำพวกนี้เนาะถ้านักเรียนไม่ค่อยรู้จักอุทานเสริมบทก็จะใช้คำพวกนี้เข้าไปช่วยได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเรียนก็คือเรื่องของการอ่านเขาเรียกว่าอ่านร้อย กรอง อ่านร้อยกรองนะคะ อ่านร้อยกรองวิธีการอ่านกับยนี อ่านแบบแบ่ง2 3และ3 3เช่นกลิ่นหอมของดอกไม้ หอมชื่นใจ ให้หรรษา รื่นรมสุขอุรา ติดนาสาชั่วครู่ยาม กลิ่นหอมแห่งศีลธรรม หอมเลิศล้ำทั่วเขตคาม ประกาศความดีงามปรากฏชื่อระบือไกล อย่างนี้ เรียกว่าเป็นการอ่าน แต่ถ้าเป็นทำนองเสนาะ นักเรียนจะต้องขึ้นเสียงกลางๆในวรรคแรก ส่วนวรรคท้ายก็จะต้องขึ้นเสียงสูงกว่า เช่น กลิ่นหอมของดอกไม้ หอมชื่นใจ ให้หรรษา รื่นรมสุขอุรา ติดนาสา ชั่วครู่ยาม กลิ่นหอมแห่งศีลธรรม หอมเลิศล้ำทั่วเขตคาม ประกาศความดีงามปรากฏชื่อระบือไกล แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าการอ่านแบบทำนองเสนาะ ส่วนการอ่านกลอนเสภา ครูอ่านให้ฟังหลายครั้งแล้วพอจะจำได้ไหมคะ เออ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 เอย เจ้าปักเป็นป่า พนาเวศ ขอบเขตเขาคลุม ชะอุ่ม เขียว รุกขชาติดาดใบ ระบัดเรียว พริ้วเพรียวดอกดก ระดะ ดวง ปักเป็นมายุรารงรำร่อน ฝ่ายฟอนอยู่บนยอดภูเขา หลวง แผ่หางกลางปีก เป็นพุ่มพวง ชะนีนวงเหนียวไม้ ชะมอย ตาง อย่างนี้เรียกว่าขับเสภา แต่ถ้าจะอ่านเป็นทำนองเสนาะ ก็คือเจ้าปักเป็นป่าพนาเวศขอบเขตเขาคุ้มชะอุ่มเคี้ยวแค่นี้ รุกขชาติดาดใบระบาดเรียวพริ้วเพรียวดอกดกระดะดวงเห็นไหมคะก็อ่านเหมือนกับเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง นะอันนี้เดี๋ยวก็จะมีงานให้ทำเหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูช่วยกันคิดช่วยกันตอบ ไม่ต้องให้เขียนแล้วล่ะ ให้เขียนไปนักเรียนก็ไม่ค่อยทำอ่ะครูก็ชักจะท้อเหมือนครูคนอื่นแล้วเหมือนกันคือให้งานไปนักเรียนก็รอเพื่อนคนไหนตอบนักเรียนก็ตอบตามเขาอย่างนั้นมันไม่ได้ความรู้นะคะ งั้นเป็นอันว่าเรามาคุยกันดีกว่า ชวนกันคิดครูจะชวนนักเรียนคิดละ ช่วยกันตอบในใจนะคะ ดูซิตรงกับครูไหมบ้านไทยในอดีตก็คือบ้านแบบเรือนไทย แตกต่างจากบ้านจัดสรรปัจจุบันไหม คิดก่อนต่างไหมคะ ต่างแค่ไหนรูปลักษณ์ต่างไหม เรือนไทย ไม่ติดดินเนาะ บ้านปัจจุบันติดดิน จะมีกี่ชั้นก็ไม่รู้ละติดดิน เรือนไทยหลังคาจะเป็นทรงเดียวก็คือทรงหน้าจั่ว แต่บ้านปัจจุบันเนี่ยสารพัดทรงหลังคาเลยนักเรียนเห็นไหมคะบางทีก็เป็นหลังคาทรงตัดหลังคาหน้าจั่วปกติหลังคาทรงสเปนทรงอะไรไม่รู้ละเยอะแยะไปหมดเลย นั่นก็คือความแตกต่างในเรื่องของรูปลักษณ์ ห้องหับเยอะแยะไปหมดเลยเรือนไทยโบราณเนี่ยห้องน้ำเนี่ย จะแยก หรือไม่ก็อยู่ทางท้ายๆเรือนปลูกให้มันด้อยลงไปเล็กลงไปเตี้ยลงไป แต่บ้านปัจจุบันห้องน้ำอยู่กระทั่งในห้องนอน เห็นไหมคะนั่นคือความแตกต่าง เป็นเพราะว่า ความสะดวกสบายเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการอยู่อาศัยมันก็ต้องมาเน้นความสะดวกสบาย แล้วเรือนไทยแต่ละหลังหน้าตามันจะไม่เหมือนกันแต่บ้านจัดสรรเนี่ยเหมือนกันเป็นชุดๆเลย ใช่หรือไม่ กับอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นคือภูมิปัญญาไทย เรือนไทยเนี่ยหลังคาจะมีจั่วสูง และถ้าปลูกต้นไม้รอบๆเหมือนบ้านของสาหร่าย บ้านจะเย็นสบาย ยิ่งถ้ามีน้ำอยู่ใกล้ๆเนาะ ไม่ต้องติดแอร์แต่บ้านปัจจุบันบ้านจัดสรรปัจจุบันไม่ติดแอร์แทบจะอยู่ไม่ได้ เห็นไหมคะอันนี้เป็นข้อเสนอซึ่งนักเรียนอาจจะเห็นต่าง ว่ามันเหมือนกันก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ก็คือสิ่งที่เราจะมาพูดว่าสิ่งที่มันมีลักษณะแตกต่างเนี่ยคืออะไรบ้าง สภาพภูมิประเทศภูมิอากาศของไทยเหมาะกับบ้านอย่างไร เหมาะกับบ้านแบบตึกไหมลูก เหมาะไหม นะไม่เหมาะ ภูมิอากาศของไทยเนี่ย เหมาะกับสภาพเรือนตามที่ครูให้ดูเมื่อกี้4แบบจำได้ไหมคะ อากาศหนาวเรือนไทยก็งุ้มลงมาหน่อยกันไม่ให้ลมเข้า อากาศร้อนเรือนไทยก็สูงโปร่งมีหน้าต่างเยอะๆมีช่องลมอากาศก็เย็นสบาย เรือนไทยภาคใต้ หลังคาก็ต้องชันๆหน่อยเพราะฝนมันตกบ่อย อันนั้นคือการปลูกบ้านตามสภาพภูมิอากาศ แต่ถ้าเป็นบ้านจัดสรรทุกที่หน้าตาจะเหมือนกันหมดไม่ว่าสภาพภูมิประเทศอย่างไร จึงทำให้บ้านจัดสรรแถวแถวอยุธยาอ่างทองชัยนาท จมน้ำ เพราะอะไร เพราะที่มันเป็นที่ราบลุ่มนึกออกไหมเราเรียนภูมิศาสตร์ ภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มถ้าปลูกบ้านติดพื้นเมื่อไหร่เตรียมตัวเลยค่ะ พอเวลาหน้าน้ำหลากมันก็จะจมน้ำ แต่คนไทยโบราณเขารู้ดีว่าเวลาหน้าน้ำมาเนี่ยอยุธยาน้ำจะท่วมตลอดเขาก็เลยปลูกบ้านให้มันเขย่งสูงๆไว้ บันไดบางที10 กว่าขั้น บ้านก็จะรอดเวลาน้ำหลากมาก็คนก็อยู่บนบ้านได้อย่างปลอดภัยอันนั้นเป็นภูมิปัญญา ทีนี้ มาเหลือข้อ3กับข้อ4เขียนให้ครูหน่อยครูต้องการคำตอบ ขอความคิดค่ะขอความคิด ถ้าเป็นวันครอบครัวสุขสันต์นักเรียนคิดว่ากิจกรรมในบ้านของนักเรียนเนี่ยควรจะมีอะไรให้เสนอมาสัก3อย่าง ดูหนังดูหนังดูหนัง เล่นเกมเล่นเกมไม่ใช่นะกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะเพราะเป็นวันครอบครัวสุขสันต์ทุกคนถือมือถือคนละอันต่างคนต่างเล่นเกมใช่ครอบครัวสุขสันต์ไหมคะ นะไม่น่าใช่นะคะกับข้อ4ค่ะตอบให้ครูหน่อย นะตอบให้ครูหน่อย นักเรียนคิดว่าไอ้ซุ้ม8ซุ้มในบทอ่านเนี่ยน่าจะมีอะไรเป็นจุดเด่นแต่ละซุ้มแต่ละซุ้ม อาจจะพูดถึงภูมิภาคได้ไหมคะ ใช่ไหม อุษาอาคเนย์อะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือให้มันเป็นลักษณะของไทยๆสักกี่ชนิดล่ะ8อย่างได้ไหมคะ ให้มันเป็นไทยๆสัก8อย่างที่แตกต่างกันเป็นอาหารเป็นเทือกเป็นทอผ้าเป็น ช้างม้าวัวควายปั้นดินปั้นอะไรหานะคะอันนี้ต้องหานิดนึง search ในเน็ตได้นะคะ2ข้อนี้จะได้รางวัลเป็นคะแนนความคิด เห็นเขียนมานะคะ ข้อนี้ข้ามค่ะแต่งประโยคเนี่ยไม่ต้องไม่เอา ทีนี้มีงานอีก2งานค่ะงานที่1ก็คือ ชวนกันแต่งเรื่องสั้นๆให้เป็นนิทานแต่จะต้องมีประโยคที่เป็นคำอุทานอยู่เยอะๆแต่งเป็นอะไรก็ได้ค่ะนิทานมีตัวประกอบตัวละครตัว2ตัวแล้วก็คุยถึงคุณธรรมเรื่องใดเรื่องหนึ่งทำความดีต่อกันทำความชั่วได้รับผลชั่วทำความดีได้รับผลดีคล้ายๆนิทานอีสปอะค่ะ แต่จะต้องมีคำอุทานอุทานในที่นี้ก็คือคำอุทานอุ้ยตายไว้กรีด พระเจ้าช่วยโอ้ my god หรือเป็นอุทานเสริมบทก็ได้ขาแข้งเสื้อแสง น้ำท่า ใส่ลงไปในบท เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูค่ะคุณครูแต่งตัวอย่างไว้ให้1เรื่องแล้วเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ส่วนการบ้านอีก1ชิ้น ไม่เอาแข่งขันค่ะครูต้องการอ่านทำนองเสนาะแต่คราวนี้กับยานีไม่เอาครูต้องการ อ่านบทอาขยานพลายน้อยในหนังสือลำนำหน้า69แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักอย่างนี้ค่ะ คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม่นเหมือนนั่นแหละจนถึงต่างสะอื้นยืนตะลึงอัดเสียงลงคลิปส่งมารับคะแนนกัน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะทำอะไรก็จะสอบนิดสอบหน่อยตอดไปเรื่อยๆเพื่อเก็บคะแนน เดี๋ยวเผื่อเวลาที่ถ้าสอบจริงๆสอบใหญ่ได้ก็จะสอบสอบใหญ่ไม่ได้ก็จะเอาตรงนี้เป็นคะแนนไปเลย ใครที่ยังตกสำรวจไม่ยอมเข้ามาเรียน บอกเพื่อนด้วยนะคะ วัดผลเขาสั่งมาแล้วว่าจะต้องได้0แล้วนักเรียนจะตกซ้ำชั้น กฤติพร พิมพล ธนันทร ครูอนงลักษณ์บอกว่ามีการเข้าไปสอบในชั่วโมงครูอนงลักษณ์แต่ไม่เรียนของครูเลย ตามให้ด้วยนะคะ อ้าวทีนี้สุดท้ายแล้วตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนิทานที่มีคำอุทานดูนะครูแต่งง่ายๆเมื่อกี้นี่เองเพิ่งคิดได้ สีแดงๆที่ครูขีดไว้คืออะไรคะ คำอุทานก็จะมีอุทานเสริมบทน่ารักน่าชังระมัดระวังจะเดินจะเหินเป็นหูเป็นตาไปไหนมาไหนขอบอกขอบใจ แล้วก็จะมีอะไรคะ แล้วก็จะมีโอ๊ย มีโอ้โห มีเอ๊ะ เห็นไหมคะครูก็จะมีคำพวกนี้ใส่เข้าไปลองดูตัวอย่างเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ในป่าแห่งหนึ่งกระต่ายน้อยน่ารักน่าชังกับตัวตุ่นงุ่มง่ามเป็นเพื่อนรักกัน โอ้ยเจ็บฉันเหยียบอะไรอีกแล้วล่ะตุ่นบน ระมัดระวังหน่อยตุ่นจ๋าจะเดินจะเหินน่ะกระต่ายร้องเตือน ฉันจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้เธอเองนะต่ายย้ำเธอใจดีกับฉันจังเลยเพื่อนต่ายตุ่นพูด จะไปไหนมาไหนก็บอกฉันได้นะ โอ้โห ฉันมีเพื่อนที่ดีเราจะต้องดูแลกันนะตุ่นซาบซึ้งใจ อยู่มาวันหนึ่งกระต่ายแสนดีถูกกับดักพรานติดในหลุมลึก ขึ้นมาก็ไม่ได้ ตุ่นก็พยายามหาไม้มาช่วยแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ฉันขุดหลุมได้นี่ ตุ่นก็เริ่มขุดหลุมขุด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 ลงไป ช่วยกระต่ายขึ้นมาจนได้ ขอบใจขอบใจเธอมากตุ่น ไม่ต้องขอบอกขอบใจฉันหรอก เราเพื่อนกัน แล้วทั้งสองก็ดูแลกันและกันตลอดมา เห็นไหมคะแค่นี้เอง นิทานสั้นๆทดลองดูนะคะนอกจากจะเป็นคะแนนเรื่องของการใช้คำอุทานก็จะเป็นคะแนนเรื่องของการเขียนได้ด้วยตอนนี้ครูจะต้องเก็บงานเธอ3ชิ้นแล้วจำได้ไหม ชิ้นที่1ก็คือเขียนเรียงความวันแม่1แผ่น ชิ้นที่2การเรียนออนไลน์1แผ่น ชิ้นที่3นิทานคำอุทานนี่แหละ3ชิ้นและ ครูจะนัดส่งวันที่16สิงหานี้นะคะครูจะไปทำงานแล้วก็จะไปรอรับคะแนนแล้วก็จะกรอกคะแนนให้ด้วย ใครมีอะไร ที่เป็นชิ้นงานทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย เก็บไปส่งนะคะคุณครูมีคะแนนให้รักกันอ่านด้วยนะคะถ้าสั่งงานรักกันอ่านให้เขียนนักเรียนก็เขียนเอาไปด้วยเพราะครูก็จะไปให้คะแนนกิจกรรม ชุมนุมด้วยนะคะ โอเค ได้งานแล้ว2ชิ้น3ชิ้นอย่าเพิ่งบ่นครูนะ เราเรียนกันแบบนี้เนาะก็ต้องทำนะคะนักเรียนมีเวลาว่างชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยอย่าตุนงานครูนักนะทำให้ครบนะคะแล้วก็ขยันส่งมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ รอตรวจอยู่นะ บายสวัสดีค่ะ